เดี๋ยววันนี้จะพาไปทัวร์บ้านบ้านหนึ่งเขามีซิมกอล์ฟที่บ้านด้วย แล้วเราไปซื้อรถเขามาแล้วหลายคันมากๆบ้าเราก็ต้องเอาไม้เราไปเองสิ
แล้วเขาไม่มีไม้กอล์ฟเหรอ จริงว่า
กูเคยถามเขานะพี่ทำไมพี่ไม่ซื้อซุปเปอร์คาร์อ่ะ
เดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าเดี๋ยวฟัง
เขามีคำตอบในแบบของเขาซึ่ง
ซึ่งเขาสามารถซื้อซูเปอร์คาร์ได้หลายคันมาก อันนี้บอกเลยด้วยของเขาแต่เขาไม่ซื้อจริงๆอันนี้คือตัวตึงย่านแบบแถวนี้เลย
ใช่
Arteon
เขาว่าแรงสุดย่านพัฒนาการ
คุณพ่อไม่ซื้อรถให้เอารถตู้ไป drift เลย นี่น่าจะมี400,000กว่าบาท
400,000 กว่า ถ้ามีรอยข้างบนด้วย
อันนั้นมือใหม่หัดตี
ใจเย็นใจเย็นดิใจเย็น
เสียงเริ่มมา แต่ backspin
ติดใจเลยแถวนั้นน่ะ
ไม่มีอะไร
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ไปซื้อรถกันนะครับไม่ได้ถ่ายมาตั้งนานเนาะใครมีรถก็ส่งมาหาได้นะครับไม่ว่าจะ
เอาไปเรา
BMW Mercedes-Benz Alphard VELLFIRE นะครับส่งมาได้เลยนะเดี๋ยวผมดูแลให้ไปซื้อถึงที่ปิดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับซึ่งบ้านนี้ผมไปซื้อมาน่าจะเป็นคันที่7แล้ว นะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปชมที่บ้านลูกค้ากันอีกทีหนึ่งบ้านรุ่นพี่กันอีกทีหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยววันนี้จะพาไปทัวร์บ้านบ้านหนึ่ง เขามีซิมกอล์ฟที่บ้านด้วยแล้วเราไปซื้อรถเขามาแล้วหลายคันมาก
ๆแล้วเขาไม่มีไม้กอล์ฟเหรอ
บ้าเราก็ต้องเอาไม้เราไปเองสิ
จริงว่า ผมไม่เคยตีกอล์ฟเลยว่ะ
ไปซื้อรถอะเรื่องรองเดี๋ยวพาไปดูบ้านพี่กูคนนี้ คือไปซื้อรถบ้านรุ่นพี่แล้วพาดูเลยว่าบ้านเขาแบบสวยขนาดไหน
โอเค
พาทัวร์บ้านแล้วก็พาไปตีกอล์ฟ
โอเค
ว่าซิมกอล์ฟเนี่ยมันลงทุนกี่บาทในการทำห้องหนึ่งดีป่ะ
สรุปเรา
เรื่องรถมันเยอะแล้วเอาเรื่องอื่นบ้าง
เราไปซื้อรถนะ
ไปซื้อรถ
เดี๋ยวต่อไปปีนี้อาจจะมีรายการนู่นนั่นนี่บ้างเนาะพี่ แบบ รายการนั่งสัมภาษณ์คนเนาะ ที่คิดไว้ถ้ามีเวลามากพอนะครับ
คือรู้สึกว่าหลังๆมันจะมีคอนเทนต์เริ่มซ้ำๆแล้วไปซื้อรถไปซื้อรถอะไรเงี้ยเราแต่เราคิดว่าเกิดไอเดียขึ้นมาเว้ย ว่าเดี๋ยวนี้จะพยายามพาทุกคนไปดูเรื่องอื่นบ้าง อย่างเช่นวันเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปดูเว้ยว่ารุ่นพี่กูคนเนี้ยรู้จักกันมานานแล้ว ต้องมีประมาณตีไป15 ปีอะรู้จักกันมา ตั้งแต่สมัยผมเรียนเนาะก็คือเป็นรุ่นพี่ที่เคารพแกก็อายุเยอะกูประมาณสัก
10 กว่าปี
10 กว่าปี
10 กว่าปี
เขา40แล้ว
พี่ก็45เนี่ย
กู35กู34รุ่นพี่เราคนเนี้ยเอิร์ธเราก็ซื้อรถกับเขามาเยอะแล้วเนาะ
รถคันแรกเลยนะที่ซื้อเลยนะคือ X1 ต่อมาคือ Everest ก็คือคันนี้
คันนี้ก็ซื้อมาจากเขา
แล้วก็คันที่3ก็คือ Fortuner
ใช่
คันที่ 4 คันที่ 4 คือ Mustang สีส้ม
เออ
คันที่ 5 คือ i4
ใช่
คันที่ 6 คือ A6
อ่า
แค่นั้นเองซื้อไว้ใช้เอง i4 กับ A6 เนี่ย
สรุปคือแก๊งเราไปซื้อมา
แก๊งเราไปซื้อมาใช้เองแค่นั้นแหละครับไม่ได้ขายเนาะ
RS4 อยู่ที่รุ่นน้อง
อยู่ที่รุ่นน้องอีกทีนึง
แล้วก็ A6 อยู่ที่คุณ
ใช่พี่
ที่เป็นวากอนขึ้นโทโบ
ใช่เอ้ยอวานอย่าพูดอย่างนั้นดิโอ้
เออโทษโทษโทษขอโทษอาวานเออเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก็ผมกล้าการันตีนะว่ารถบ้านเนี้ยสวยทุกคันและพี่เขาเป็นคนรักรถมากๆแล้วก็เปิดอู่ด้วยแกไม่ได้แบบ
จริง จริง
ไม่ได้เล่นรถแบบว่าโหต้องเป็นซุปเปอร์คาร์อะไรนะ
อืม
แต่แกเล่นรถเยอะทั้งชีวิตแกจะเปลี่ยนรถตลอดใช่รถแปลกๆมีเยอะมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูรถแปลกๆเนาะ Arteon
Arteon Volkswagen Arteon อย่างเงี้ยก็ขายอยู่ด้วยนะเขาอยากขายนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยคือเมื่อก่อนเขาขับ
อ่า อืม
Passat ที่มันเป็นรถแวนรุ่นเก่าอะ
อืม
เอาง่ายๆคนในวงการ Volkswagen น่ะรู้เลยอ่ะเขาคือใคร
จริงๆอ่ะผมไม่อยากทำรายการว่านั่งสัมภาษณ์คนแต่ทีเนี้ยผมจะไม่สัมภาษณ์คนดังหรอกเพราะว่าหลายช่องคงทำกันไปเยอะแล้ว
อ่า อ่า
ถูกไหมคือเราสัมภาษณ์คนที่เล่นรถแปลกดีกว่ายกตัวอย่างเช่นแบบพี่เจ
อ่า เออ
พี่ก๊อฟที่เล่นรถแปลกๆ X5M
อ่า
คือถ้าถามถึงว่าให้ไปสัมภาษณ์ซูเปอร์คาร์
มันก็เดิมๆซ้ำๆอ่ะเนาะ
มันก็เดิมๆทั้งนั้นแหละคือผมว่าสัมภาษณ์พวกแบบ niche car อะไรแบบเนี้ยที่แบบ เป็นรถที่มันเป็นแบบ
รถหายากอ่ะ
เป็น niche car แบบนั้นดีกว่าว่าแบบเฮ้ยมันดียังไงแล้วทำไมถึงเลือกจุดเริ่มต้นมันคือยังไงครับ
อืม
สวัสดีครับพี่ วันนี้ผมมาตีกอล์ฟบ้านพี่ด้วย
ได้
เอาไม้มาด้วย
เห็นเอ็มบอกว่าจะตีกอล์ฟ
ใช่ได้ปะ
ได้แล้ว
แนะนำแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ฮะ
อ่ะ
นี่นะครับพี่ถือไม้ไปด้วยเลยอันนี้พี่เจที่รู้จักกับพี่เอ็มมาประมาณ15 ปีแล้วนะครับผมวันนี้ผมมานั่งไล่นับดูพี่น่าจะเป็นคันที่7ละที่เอาจากบ้านพี่
จริงเหรอเจ็บแล้วเหรอ
ใช่พี่ก็มี X1
อืมอืม
Everest Fortuner
อืม Mustang
Mustang
อืม Audi
i4 A6
โอ้
6 คันแล้วคันนี้คันที่7
หกคันแล้วที่ซื้อ
เฮ้ยสรุปคันนี้ปล่อยไหมเนี่ยพี่ Lexus คันเนี้ย
อ่าอยู่ที่
อ่ะ ให้เพิ่มก็ได้อ่ะ
ความ อยู่ที่ความกรุณาของคุณเอ็มนะ
ให้เพิ่มก็ได้อ่ะโอ้เมื่อกี้บอกพี่เอ็มก่อนหน้านี้เอาเพิ่มมาเราจะได้ขับกลับเลย
เอายังไงอ่ะ อืม
ได้ปะ
ได้ปะ
ได้เดี๋ยวคุยกัน
พี่
อ่า
อ๋อ
ไอ้กำลังคิดอยู่ว่า ถ้าโพสต์ขายเองอ่ะเมื่อไหร่จะออกไง
เออ
แล้วเอ็มก็เคยบอกแล้วว่าโอเคอยู่ตั้งไว้สูงแต่แบบ
เฮ้ย
มีคนโทรมาขอดูรถดูเสร็จก็ยังไม่ตัดสินใจ
อ่ะเนี่ยเห็นไหม การโพสต์ขายเองตอนแรกพี่โพสต์ขายเองแล้วเป็นไงบ้างก่อนแบบพวกผมมาซื้อเนี่ยเป็นไงบ้าง
อืม คือ โพสต์เสร็จปุ๊บอ่ะพอมาจริงๆก็เขาคิดดูก่อนไง
อ๋อ
เขาคิดดูก่อนไฟแนนซ์ไม่ได้หรือว่าอะไรหรือต้องรอเคลียร์ไฟแนนซ์กันก็เสียเวลาแค่นั้นเอง
ได้ ของผมไว
ใช่ครับมาปุ๊บไปปั๊บ
Lexus นี่ปีอะไรนะพี่12แต่ คือชอบตั้งแต่ตอนนั้นที่ซื้อ ES มาเนาะพี่เนาะแล้วแบบ
อืม
มันไม่ผลิตแล้วตัว GS
มาขับหลังด้วยคันเนี้ย
แล้วมันได้ขับหลังแต่ซึ่ง ES เนี่ยขับหน้า
ใช่
แล้วเป็นเบนซินล้วนแล้วไมล์ถือว่าไมล์น้อยมาก
ครับ
แล้วออปชันเนี่ยค่อนข้างเต็มเอาจริงๆผมว่ามันคือ Camry ที่ดีกว่า
นี่ก็เยอะ
โอเคไหม แล้วจริงๆ มันไม่ใช่ F Sport ใช่ไหมพี่เจ
เป็นพรีเมียม
เป็นพรีเมียมแต่งเป็น F Sport แล้วก็มีล้อมีเบรก
ไม่ เออจะบอกว่ามันเป็นแคมรี่ไม่ได้ มันไม่ใช่แคมรี่เลย มันขับหลัง เพราะแคมรี่ขับหน้า
อ๋อโอเคพี่
มันเหนือกว่าแคมรี่เยอะ
แคมรี่คือ
มันคือซีรีส์5
แต่มันคือ D segment ไง
แต่
get ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แคมรี่คือต้องเทียบกับ ES
เทียบกับ F10 ใช่พี่
ใช่ไหมชนกับ F10 ชนกับ
ใช่ปี 12 ก็ได้ชนกับ F10
จากผม
เบนซ์ก็เทียบกับ W212
212 ตัว 4 ตา ตัวตาแยก
แต่ข้อดีคือ
เบาะปรับแบบ โอ้โห อย่างกับปอร์เช่ถูกว่า
ดูดิ
<laughs> มีปรับปีกเบาะด้วยอะไรเงี้ย
18 way 18 way
18 way ดูดิ คือบอกว่าคันนี้น่าเอากลับ เพราะว่าเชื่อว่ามีคนมาเลงอ่ะ เออ
ซึ่งไม่เล็งก็เดี๋ยวใช้เองได้
คือกูก็เลงมานานแล้วว่าคันเนี้ยกูว่ามันก็ต้องเอากลับอ่ะ
เนี่ยนี่ พี่จิ
ไม่งั้นมันก็ดูดิ มีที่ควบคุม
ทุกอย่าง
หน้าจอ infotainment ตรงกลาง
Entertainment แล้ว
เครื่องยนต์เป็น 2,000 ถูกไหมพี่ เครื่องยนต์ 2,500 ขับหลัง
2,500 อ๋อ
งบต่ำล้านนะครับ Lexus ขับหลัง มึงจะไปหาจากไหน
จอคล้ายๆกับ ES เลยนะ
จอใหญ่โตมโหฬาร
จอใหญ่ แม่งใหญ่ว่ะผมชอบนะอันนี้เบรกเดิมมันด้วยพี่เจแต่เป็น Original Lexus
เป็น Brembo ของ Lexus
แต่ล้อนี่ผมว่าผมตีแท้นะพี่เจ
รอว่าเส้นน่าจะแท้
เพราะว่าการปั๊มอะไรแบบเนี้ยผมว่าแท้พี่ตีไม่แท้ก่อนก็ได้ถ้าได้ไปถือว่ากำไรแต่พี่ได้เบรกแล้ว
อ่า เออ เออเบรกแท้
เบรกแท้แน่นอน100,000อาตีไปถูกไหมพี่เพราะมัน6
อืม
pot
เบรก Lexus เหรอ
เบรก Lexus แท้
เชี่ยไปเอามาจากไหนวะ
ก็เลยบอก6 pot หลังสี่พี่อ้าวพี่ตีไป100,000ถูกไหม
หลังสี่ อืม
ล้อพี่ตีไว้ก่อนเลยว่าไม่แท้แต่ถ้าแท้พี่ได้กำไร
อืม
เอางี้แต่ที่แน่ๆพี่ได้เบรกแท้แน่นอน
อืมเชี่ยเครื่อง V6 2005
อันนี้ถ้าจูนแรงปะพี่เจถ้าจูนพี่ว่าไงในมุมมองของถ้าคนอยากไปทำต่อพี่เจว่าไง
เห็นมันมี supercharge kit ไม่รู้ใส่กันได้เปล่าของ HKS อะครับเพราะที่ญี่ปุ่นมันชอบเล่นกันแต่ว่าจะเป็นอีกเครื่องหนึ่ง
อือฮึ
ที่เป็น 3,500
พี่ผมเห็นที่ญี่ปุ่นเขาไปทำรถ drift ป่ะอันเนี้ยใช่ไหม
ใช่ <laughs> รถหรูๆว่าเป็นลำรถ drift หมดเลย
นี่ใส่โช้คธรรมดา
RSR
ISR ครับ
ปรับเมนู
โช้คไฟฟ้าไม่อยู่แล้ว
อดีตเคยมี
อดีตเคยมีโช้คไฟฟ้า
ตอนนี้เป็น ISR
ใช่
อันนี้ไม่แท้นะครับผมนี่นะ 120,000 นะ
แล้วก็สแกนมันติดแค่ตัว Air Suspension พอเขาเปลี่ยนเป็นโช้คธรรมดาแล้ว
อืม
ตอนนั้นไม่มีอะไรผ่านหมด
ฝาท้ายไฟฟ้าเหรอวะ
ใช่ครับ
ใช่ครับตรงนี้ ดูดิ
ลึกอยู่
ใหญ่เนี่ย เห็นป่ะ
โอ้โหสุดว่ะ
แต่ก่อนสีขาว
โอ้โหโลโก้เป็นโลโก้ไม่ใช่มันทอง
ตอนนี้เหลืองแล้ว ใช่ใช่เราเล่น
<laughs> โคมมันเป็นสีทองเลยเอาจริงๆอ่ะเชื่อว่าคันเนี้ยต้อง service ถูกกว่าแน่เลย ทั้ง BM Benz อ่ะ
น่าจะพอๆกัน
คันนี้ service พอๆกันถูกกว่า BM Benz ใช่ป่ะถูกกว่า Audi ไหม
ทุกไปแล้ว
เฮ้ยมีคนเขาเอารถพี่ไปลง Car Spotting A6 ที่ผมซื้อ
ค่าสดนี่
สองรถหายากในเพจ
ใน Facebook
อ๋อ
ในกลุ่ม Facebook อ่ะ
อ่ะพี่เจไม่มี Facebook กูเหลือจะเชื่อ
อ๋อโอเค
แล้วเขาบอกว่า มีคนมาเม้นไงว่าอันนี้ S6 รถหายาก ซึ่งผมก็ได้เม้นแต่มีคนไปเม้นว่าอันนี้คือ A6 Stage 2เพราะว่ามันยังมีโพสต์เก่าที่พี่ขายอยู่เนาะ
ครับ โอเค แล้วก็บอกว่าแต่งให้ดูเหมือน S
แล้วก็มีคนมาเม้นบอกว่าใช่ มีคนมาเม้นบอกว่าเขาอยากได้ตั้งแต่ซื้อ RS4 พี่แล้ว แล้วเขาบอกไม่ทัน แต่พี่ก็ประกาศมานานแล้วปะ
นานแล้วนะประกาศนาน
เออนานแล้วนะ เห็นไหมฟังไว้นะ นานแล้วนะ
แต่ละคนคิดนานไปหน่อย
ฉะนั้น เออ <laughs> ซื้อรถต้องคิดไม่นาน เพราะเราซื้อถึงที่เราซื้อจริงใช่ไหมพี่เอ็ม
ใช่
ใช่
เออแค่นั้นเองรถบ้านนี้เยอะจริงๆ จะปล่อยคันไหนอีกวะเนี่ยพี่ CRV ไหม
ซีโอ
อันนี้ CRV รถไทยไหมเนี่ย
อันนี้รถไทยครับรถไทย
เออรถไทยนะ <laughs> โอเค
อาจจะมีซ่อม นิดนึงนะเพราะว่า2012
อาจจะมีอาบน้ำไปบ้าง มีชนไหมพี่
อาบน้ำมาสองรอบ
นะกันชนนะเคยซ่อมแน่นอน
แล้วถามชนไหม ไม่ชน ไม่ชนนะแต่อาบน้ำมา
แต่แค่แบบรู้ว่า
โทษพี่
รถญี่ปุ่นนะ
ครับ
ไม่รู้ทำไมเวลาซ่อมสีกันชนกับพลาสติกกับเหล็กอะรถยุโรปเป็นด้วยป่ะบางทีมันจะดูแบบ
เหลื่อมนิดนึงเหรอพี่
สี พลาสติกจะไม่เหมือนเหล็กนิดนึงเลย
เฮ้ยผมว่าอันนี้ก็เหมือนนะพี่
ทำได้ก็เนียนอยู่นะ
อันนี้ก็เนียนนะพี่ผมพูดจริง ไม่แย่นะอันนี้สวยเลยอ่ะเพราะแต่งเป็น M Sport สวยเนาะพี่
ใช่
แม่งเป็นรถ
พอเป็น หน้าเดิมนี้อาจจะดูขี้เหร่ไปนิดนึง
เพราะกระจังหน้ามันเป็นขีดไงใช่พี่รักษารถจริงๆอันนี้มือเดียวด้วยนะประเด็นอันนี้มือเดียวเลยครับพี่ตั้งแต่ออกศูนย์เลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ ตั้งแต่พี่เขาใช้คันแรกแต่ถ้าจะไม่ผิดคันแรกคือไฟแนนซ์ก่อนนะ
อ๋อ เอ้ยไม่นับพี่ไม่นับอ๋อเอาง่ายคือมือเดียวแต่โอนเข้าชื่อพี่
ไฟแนนซ์ไม่นับไม่นับแล้วกัน
อ่า
อ๋อโอเค
เพราะว่าเขาไปเมืองนอก
โอเคโอเคก็ญาติๆกันเนาะพี่เนาะ
จริงวันนี้เราก็ได้รับเกียรติไม่เคยมีรายการไหนมาถ่ายกูมั่นใจ
มีปะ
ไม่มีบ้านหลังเนี้ยกูบอกเลยว่า
เออ
ตัวตึง
นี่ตัวตึง Arteon
เออ
อันนี้คือตัวตึงย่านแบบแถวนี้เลย
เขาว่าแรงสุดย่านพัฒนาการ
If you know you know
เออ if you know you know
โอเคป่ะ If you know you know ใช่ไหมพี่ If you know you know ครับผม
พี่เขาก็ขายอยู่แต่เห็นบอกว่าอาจจะไปฝากเราจอดขายไหม
อ่า
ได้พี่ก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นซิมแล้วเดี๋ยวไปเฮฮาไปแล้วก็เดี๋ยวอีก
เออ
part หนึ่งจะมานั่งถามนะ
เออได้
เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นยาวเกินใช่ไหมพี่อีก part หนึ่งมานั่งถาม
เออ เออ
ให้พี่เอ็มมานั่งถามว่าเฮ้ยทำไมถึงเล่นตั้งแต่พาสาทใช่ป่ะที่พี่บอกอะเออไหนๆทำแม่งเลยปีนี้
อ่าอ่า อืม
สัมภาษณ์คนที่รู้จักละกันว่าทำไมถึงใช้รถนี้
เดี๋ยวอีกสัมภาษณ์พี่เจเดี๋ยวไปอีพีหนึ่ง
เออใช่พี่แต่นี่ก็เป็นแบบเฮฮาไปดูดิ
เออ
if you know you know นะครับ นะรุ่นใหญ่ปะ
ใหญ่ดิ
อันนี้ผมบอกก่อนนะจริงๆอ่ะพี่เอ็มมันเล่าให้ผมซื้อคันนี้
อ่า
แทนออดี้
อ่า
ใช่ป่ะตอนแรกอะบอกว่าเฮ้ยมึง
เหมือนรถเมื่อก่อนดีกว่ามากยุคใหม่นะ
หายาก ดูดิ
ยาก
คือ R นี่คือเป็นชุดแต่งเหรอพี่
R line มันเป็น R line ถือว่าเป็นตัวท็อป
คือถ้าออดี้เขาจะเรียก S line
ใช่
อ๋อนี่พี่เห็นปะดูเบาะดิ เชี่ย เห็นบอกขับ 10,000-20,000 โล
คือ R line R line มันคือ
ใช่ไหม
R line นะไม่ใช่แบบ R นะงงไหม R line เหมือนชุดแต่ง M อ่ะ อ่า
มันคือ M Sport เหรอ
ใช่แต่ว่ามันก็จะมีแบบรถเครื่องประกอบ
อ๋อไม่ 45,000
R ถูกไหม
อ่าฮะ
อันนั้นก็อีก R หนึ่งนะคนละ R กันโอ้โหมีจองนี้ด้วยวะ
มีบอกบาร์มี G แล้วก็มีความร้อนถูกว่า
Performance Monitor ความร้อนความร้อน
ซึ่งผมว่าแม่งสุดยอดอะ
ตอนแรกกูเชียร์ให้มึงซื้อคันนี้แต่มึงไปอ u ดี้
ใช่พี่ Audi จริงผมรัก Audi Thailand นะครับผม
อืม
เฮ้ยผมว่าน่าใช้งานเนาะพี่ถ้าพูดถึง
เอาพูดกันตรงๆมันก็น่าใช้อ่ะ
จริงๆคือถ้าใครอยากได้นะก็มาติดต่อพวกผมได้นะแต่ถ้าใครรู้อยู่แล้วก็มาติดต่อพี่เจก็แล้วแต่พี่เจจะขายไหมนั่นอีกเรื่องนึงนะ
พี่เจเองแล้วกันเออ อืม
เพราะว่าของพวกผมก็ ซื้อกันมาเยอะนะพี่
ใช่
อันนี้คือที่ผมหาอย่างเดียวคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
ปุ่มปรับเสียงเนี่ย
นี่
อ๋อไม่ใช่ ขอโทษ
เออ
อันนี้คือปุ่มปรับเสียงแล้วก็มีแบบโหหลังคา
หน้าจอแม่งเป็นแบบเป็นแบบไอ้นี้ด้วยเหรอ
ไม่พี่เห็น ambient light ป่ะมันเป็นสีม่วงใช่ป่ะ
อ่า
เขาก็เลยเป็นสีม่วงหมดเลยตรงจอแล้วก็ตรงนี้ด้วยแต่ถ้าพี่ปรับสีอ่ะเชื่อผมป่ะ
มันจะปรับเหมือนกันหมด
แม่งปรับแต่ผมก็ไม่อยากเล่นของเขามากอะเนาะโอ้ยมี lap timer โอ้ยบ้าเอ้ยเดี๋ยว
เอ อ
setting setting light light อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวนะ
แป๊บนึงพี่ดูให้ Background Lighting
นี่ background light นี่
นี่ไง
โอ้โหอ่ะ
โอ้โหเอากี่สีล่ะ
แต่บอกให้รู้ก่อนนะว่า
เห็นปะ
เปลี่ยนจากนี้จริงด้วย
บ้านตอนแรกมีแค่สามสี
ตอนแรกมีแค่สามสี
แล้วเจ ใส่เพิ่ม
แล้วทำไงอะโค้ดเข้าไปเหรอ
อ๋อ ก็ coding เข้าไป
ก็คือโค้ดของมันเหมือนแต่เป็นเหมือน Golf R
อ๋
7.5
อ๋อ
อ
เนี่ยแล้วก็มันจะเปลี่ยนรอบคันเลยหน้าจอด้วย
เชี่ยเอาจริงๆน่าใช้
ก็ต้องเป็นคนว่างจริงๆเนาะ
Arteon เป็น segment เหมือน CLS ไงครับ
อ๋อแล้วภาษาตอนนี้เขายังทำอยู่ไหมพี่
อ๋อ
Passat ยังมีอยู่ครับ
อ๋อ
Passat ก็จะเป็นอีก segment หนึ่งเพราะว่า Passat เขาจะทำเป็น Station Wagon Estate
อือฮึ
แล้วก็เป็นซีแดนแต่คันนี้ทรงจะเป็นคล้ายๆเหมือน
อืม
CLS A5 Sportback A7 Sportback
อืมอันนี้ความใหญ่พี่ว่าเท่า A7 ป่ะ
Legroom ข้างหลังนี้เยอะกว่า A7 เลย
อันนี้ service ไหนอะถ้าสมมติลูกค้ามีคนอยากซื้อเงี้ย service ไหนอะพี่
ปกติจะเข้าอู่นอกอยู่แล้วที่ของ Diamond 4 Audi ครับ
อ่าหรือ
พี่อาร์ม
พยายามเขาทำได้ทุกอย่างครับ
อือฮึหรือเข้าที่พี่ก็ได้
ถ้าเข้าที่ผมก็ service basic ได้
ขออนุญาตเบิ้ลได้ไหม
ได้เลยครับ
โอ้
เอาเรื่องอยู่นะ
เอออันนี้ท่ออะไรอะพี่
ท่อเดิมครับ
เฮ้ย
เอ้ย
<laughs> มันจะมีเปิดปิดวาล์ว auto ตามรอบ
อันนี้จวนป่ะพี่
อ๋อ
อันนี้ stage 1
กี่ม้าครับ
พี่มาครับ
ประมาณ340ครับ
อ๋อแล้วมันไปไกลสุดถึงตอนไหนพี่
ถ้า stage 3เปลี่ยนเทอร์โบอะไรก็ขึ้นไปถึง500กว่าได้เลย
ถึงเท่าไหร่
โอเครู้เรื่องอ่ะเดี๋ยวให้พี่เจไปรับสายก่อน
โอเค
ถ้าใครอยากดูจริงๆเดี๋ยวทำคลิปแยกของรถคันนี้ให้
ได้
คือแม่งแรมากอะไอ้คันเนี้ย
ครับ คือจริงๆผมต้องบอกว่าคนรอบตัวเราเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะอันนี้แปลกนะ
อืมมีแต่คนแปลก
มีตังค์ซื้อซูเปอร์คาร์นะ มีแบบมีเลยนะ
ใช่
แต่ไม่ซื้อ
ใช่ คนรอบตัวเรามีแต่คนแปลกแล้วก็มีแต่คนเล่นรถแปลก
แบบ มาแบบ เออ
เออ
คือจริงๆผมอยากทำรายการแบบนี้มาตั้งนานแล้วกับพี่เอ็มเนี่ยคือพูดกันมาแล้วว่าแบบคนรอบตัวเราแม่งซื้อรถแปลกทำไมถึงซื้ออันนี้วะ
อืม เออ
ทำไมถึงแบบ นี่อย่างพี่ก๊อฟ X5M
อืม
ก่อนหน้านี้ก็เป็นอะไรนะ
อ่า
E55 แต่ไม่เล่น63แต่เล่น 55อารมณ์มานั้นเนาะ
เออ เออ
เดี๋ยว ทำสัญญาทำอะไร
ทำสัญญากันแล้วก็เดี๋ยวไปตีกอล์ฟ
ไปตีกอล์ฟ
แล้วก็เดี๋ยวจะมี EP แยกสัมภาษณ์พี่เจเดี๋ยวถ่ายวันนี้แหละแต่เป็น EP แยกว่ารถที่เขาเล่นมานานเนี่ย พี่เจเล่นรถมากี่ปี
ตั้งแต่ อายุ17 18
ว่าคันแรกคือคันอะไรแล้วทำไมถึงเลือกอะไรพวกนี้
ให้พี่เจเล่าเรื่องประวัติ
แบบนั้น
A-back สมัยก่อนด้วยครับพี่
ไม่มีรถคุณพ่อไม่ซื้อรถให้เอารถตู้ไป drift เล่น
โอเค
จ้ะโอเคเดี๋ยวทำสัญญาเดี๋ยวไปตีกอล์ฟกันดีกว่า
ได้ครับ
ก็คือมันคือเครื่องนี้มัน
ตัวที่จะ detect swing ของเรา พอเราตีเสร็จปั๊บมันก็จะคำนวณ แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นท็อปมันจะมีอันหนึ่งที่เซ็นเซอร์อยู่บนหลังคา
ครับพี่
แพงมาก
อย่างนี้ชุดเท่าไหร่ครับ
อันนี้น่าจะมี400,000 กว่าบาท
400,000 กว่า เพราะว่าห้องมันมีอยู่แล้วเนาะ
ครับก็คือมีตัวนี้ตัว
เก็ตความหมายใช่ไหม
ผ้าใช่ครับ
มีรอยข้างบนด้วย
อันนั้นมือใหม่หัดตี
ของใครบ้างเนี่ย
อันนี้ไม้เก่าของน้องของชุดเก่าอะไรเงี้ยเอามาเก็บไว้ซ้อม มันมีในเซตแต่เราเลือกที่ไม่เอาครับเนี่ยมันก็จะบอกว่าตีไป
แชง
เบี้ยว
เฮ้ย ไม่แปลกไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเข้ายากเลย ไอ้เหี้ยก็จะขวาอย่างเดียวเลยมึงมาตีดิ
ตีดิ
มึงตียากเว้ย
มันยากตรงไหนไม่น่ายาก
ถุงมือกูปะเนี่ย
เอาแล้วครับ พี่ว่าไง
โอ้ suck on this.
ไม่ติด เป็นที่คนพี่ไม่ใช่ที่ไม้
ใจเย็น
ตีไม่ได้ก็เฟี้ยงไม้ทิ้ง
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
เสียงเริ่มมา
ติดใจอะไรแถวนั้นน่ะ
ไม่มีอะไร
น่าจะมีสาวๆ
ลองสวิงนี้ไปนี้ดู
เอ็มลอง test ตัวเอง
ลองสวิงดูดิแบบ
จะดูว่าจุดปล่อยของยูตรงไหน
ลองสวิงดู
สวิงเหมือนปกติเลยที่ยูจะตี
เห็นไหม Your release point was here
ใช่ยูปล่อยตรงนี้
มันกล็อกตรงนี้พยายามกล็อกตรงนู้นดิ
ยังไม่กล็อก
ทำยังไงก็ได้
มันกล็อกก่อน
ตอนนี้มันอยู่
มันตรงนี้
I want it in front of you
อันนี้ช่วยว่ะใกล้ได้แล้วเฮ้ยอันนี้ซื้อที่ไหนเนี่ย
ไปทำอะไรตรงนั้น
มันมีอะไรที่ด้านขวาวะ
อู้ตายเลย
ตรงสุดแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ Lexus กลับบ้านมานะครับ เป็นตัว GS 250 นะครับ ก็ขอบคุณพี่เจมากๆนะครับ เป็นคันที่ 7 แล้วนะพี่ คันที่ 7 แล้วครับผม ใครสนใจนะครับ อยากซื้อขายรถนะครับ ก็ add ไลน์มา @TOPCAR88 นะครับ ผมซื้อถึงที่แน่นอน แล้วให้ตังค์แน่นอน ได้ตังค์ชัวร์เนาะพี่ ได้ตังค์มา 7 คันแล้วอะ <laughs> ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องซื้อขายรถยังไงพวกผมแบบแม่นเป๊ะอยู่แล้ว แล้วก็ซื่อสัตย์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ติดตามชม EP มันหน้าก็คือ EP ที่จะสัมภาษณ์นะตอนนี้แหละว่าพี่เจเล่นรถอะไรมาบ้างนะครับ คือพี่เจกับพี่เอ็มนี่ก็รู้จักกันมา 15 ปีแล้วเนาะพี่
นานมากแล้วครับ
เดี๋ยวชม EP หน้ากันดีกว่า ผมไม่อยากสัมภาษณ์กับคนที่มีซุปเปอร์คาร์แล้วกัน อยากสัมภาษณ์แบบคนที่มีแบบนิชาไม่บ้านนะที่รถแตกนะครับ โอเค ยังไงก็ถ้าใครสนใจซื้อขายรถ add ไลน์มาครับ @TOPCAR8 สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ